พี่ดานั่งอยู่ตรงเนี้ย แม่บอกว่าให้กวักเรียกลูกค้า นะ ไม่ใช่พี่ดานั่งหลับอ่ะทุกคน อ่าแม่บอกให้กวักเรียกลูกค้าใช่ปะ ลูกค้ามายัง ฮะ ยังโอ้แล้ว เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาเนี่ยพี่ด้านั่งรอลูกค้าอยู่ใช่ไหมลูกเหรอ รอลูกค้าจะหลับแล้วเหรอลูกเหรอ <laughs> เอ้ยรอลูกค้าจนหลับแล้วค่ะทุกคนอ่าไหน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 ลองทำแมวกวักให้แม่ดูสิไหนไหนแมวกวักยังไงเดี๋ยว กวักยังไง อ่ะหนูหนุนมาอีกแล้วค่ะมากวักอีกคนไหนแมวกวักยังไงไหนทำดิ ไหนแมวกวักยังไงนะ อันนี้แมวกวักของจริงนะคะทุกคน นะ แมวกวักใช่ไหมเนี่ย อ่ะลูกค้ามายัง นี่หาวโชว์ ลูกค้ามายัง ฮะ ยัง <laughs> เออเมื่อไหร่ลูกค้าจะมาแล้วพี่ด้าจะได้นอนสักที หนูหนูลูกค้ามาแล้วหนูไปไปลูกค้ามาแล้วลุก เออ ลูกค้ามาแล้วเหรอลูกเหรอ เหรอ สวัสดีครับยัง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งหน้าแล้วห้อยเลยค่ะทุกคนที่ประจำของนางค่ะนี่นี่ที่ประจำของพี่ด้านะคะเนี่ยทุกคนนี่ ที่ประจำใช่ไหมลูกเหรอ พี่ด้าชอบเหรอลูกเหรอชอบตรงนี้ใช่ไหมครับ ชอบปะ ชอบปะ เออเงยมองแม่จนคอจะหักแล้วเนี่ยพี่หมีมากินข้าวมาลูกมาไหนดูไหนน้องๆโซนโซนกันค่ะทุกคนพี่หมีมากินข้าวเลยลูกเร็ว น้องลิกับซันต้าทุกคนโซนมากเลยค่ะ อ้าวจ๊าบไปไหนลูก จ๊าบ นี่ทุกคนดูเจ้าซันต้า ไม่สบายอยู่สองวันค่ะทุกคนซันต้าเป็นหวัด ซึมหงอยนี่หายแล้ว เก่งหายแล้วซนเหมือนเดิมดูง่ายง่ายนะเพื่อนๆเนาะแมวป่วยเนาะ แมวป่วยนี่ดูง่ายมากเลยนะคะแบบ นางจะซึมแล้วก็แล้วก็จะนอนค่ะ อ่าก๋วยจั๊บมาแล้วครับก๋วยจั๊บกระโดดลงมาแล้วเหรอลูกนะ ถ้าก๋วยจั๊บเข้านอนตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยทุกคนเพื่อนๆค่ะ ถ้าที่นอนตรงนี้ว่างค่ะทุกคนก็คือก๋วยจั๊บนางจะจองคนเดียวจะไม่มีใครนอนด้วยก๋วยจั๊บก็ก็มีแผลนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย กัดกับแมกนัมค่ะทุกคนเอ้ยแม่ก็เหนื่อย เนี่ยถ้าครับจั๊บกินขนมไหมลูกกินปะ กินไหมครับทุกคนก๋วยจั๊บก็พูดเก่งนะคะทุกคนก๋วยจั๊บ จั๊บ เอาขนมไหมครับ เอาปะ เอาปะ เอาไหมครับ อ้าว เอาอย่าอย่าดุแม่สิลูก จับเขาระแวงเลยค่ะทุกคนระแวงแม่เขายังระแวงเลยค่ะนะทุกคนทุกคนจับจะงับแม่เห็นไหมคะจับไม่เอานะลูกนะรู้ไหมลูกนะรู้เปล่าอ่ะไม่เอาน่ะแบ็คน่ะซานต้าจะมาช่วยแม่นะเห็นไหม จับไม่เอานะลูกนะ อย่างงับแม่นะ จับจะดูดนะลูกนะ ไม่เอาเดี๋ยวแม่ไม่ให้หนมนะรู้แบบนางกลัวแม่จะตีนางเลยค่ะ ไม่เอาแม่ไม่ทำ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนน้องๆถึงไม่กล้าไกลเข้าใกล้น่ะน่ะ ตายอย่างนั้นแม่ไม่ได้นะแม่ไม่รักนะ แม่ไม่รักนะลูกเดี๋ยวไม่มีใครหาข้าวให้กินนะ แม่มีแผลกับก๋วยจั๊บหลายแผลแล้วนะลูกรู้ไหม ทุกคนนี่นี่ทุกคนดูเจ้าสตาร์ <laughs> เจ้าสตาร์ มาช่วยแม่ทุกคนเห็นไหมอืม เห็นไหม เอาแล้วเห็นไหมพี่เผลอ ไม่เอาดิซานต้าไม่เอาลูกไม่เอาอย่าทำพี่จับ จับไม่เอานะลูกเนาะอืมอืมแม่ไม่อยากให้เด็กๆทะเลาะกันเลยค่ะทุกคนทุกวันนี้ยังไม่เลิกทะเลาะกันเลยตีแต่กัน จับนอนลูกจับไปนอนไป ไม่มีคนนอนหรอกค่ะทุกคนถ้ากว่าจับเขาอยู่ระหว่างแถวนี้ค่ะ น้องๆจะหนีกันหมดเลยค่ะพี่เพนดงแพนด้าน้องอลิสซานต้าจะพากันหนีกันหมดเลยค่ะทุกคน จับดูไงลูกรู้ป่ะ เออ นู่นทุกคนบอก ประตูแมกนัมนะทุกคนตาเหลือกอยู่นู่นอ่ะ ให้ดู เห็นไหมคะทุกคนนู่นอยู่บนชั้นเก็บของอ่ะค่ะ แมกนัมนะคะเพื่อนๆนู่นเห็นไหมคะ แมกนัมแม็ก แม็กไอ้เจ้ย เอ้ยตาเหลือกไอ้เหลือก หนีคนละมุมค่ะทุกคน พี่มะ เขาหนีแมกนัมกันค่ะทุกคนไอ้เขาหนีเจ้าก๋วยจั๊บ นอริส อ่ะ อ่ะพี่ด้าบอกไปแล้วครับเร็วด้าครับ ด้า ไปแล้วครับ พี่ด้า เดี๋ยวพี่ด้ารอนอนรอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ไปแล้วครับ ใช่ไหมลูกเนอะ ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแพนด้าแมวขี้บ่นด้วยนะครับครับ